อ่าอันนี้น้องพร้อม กินข้าวเช้านะครับ อันนี้แม่ปุ้ยทำอะไรนะปลา ปลาเก๋า
อ่าปลาเก๋ากับปลากระพง แล้วก็แครอท
เอามาบด
แล้วก็อ่าข้าวตุ๋น
ข้าวตุ๋นมาบดนะฮะบดให้น้องพร้อมกินวันที่
<laughs>
สอง อ่ามาบ อืมน้องพร้อมกินปลาเก๋าปลากระพงเลยใช่ไหม อร่อยไหมลูก
แปดเดือนแล้วครับผม
แปดเดือนแล้วตอนนี้แปดเดือนแล้วครับฟันเริ่มขึ้นมาสามซี่แล้วนะ
แปดเดือนแล้วครับผม แปดเดือนแล้วครับ
อร่อยไหมครับ
อืม
มับ นี่ พี่ภูมิไปโรงเรียนนะฮะช่วงนี้ ไม่มีคลิปพี่ภูมิเลย ดูคลิปน้องพร้อมไปก่อน อ้าวไม่ทันไม่ทันโอ้โห งอแงแล้วโอ้อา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  อา แสดงว่าอยากออกใช่ไหม
จะออกจากรถนั่นแหละ
อ่าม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 าออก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  เบื่ออยู่บนรถนะครับตอนนี้น้องพร้อม ปลากระพงปลาเก๋าบดแครอทหรือฟักทอง
ฟักทอง
ฟักทองไม่ใช่เหรอเหลืองๆนี้แม่ปุ้ยจำผิด
พูดผิด
แม่ปุ้ยพูดผิดนะครับ
พูดผิด
พูดผิดนะครับอ่า
ฟักทองย่างแล้วก็เอามาบด
ย่างแล้วมาบดกับข้าวมัมมัม ไม่อยากนั่งบนรถ <laughs> อ้าวไม่ใช่ละ โอ้โอ้ อ่า งาม งาม ฮือถอนหายใจครับน้องน้องพร้อมมัมอร่อยไหมครับอร่อยไหม <laughs> ยิ้ม โอ้ เดี๋ยวดูน้องพร้อมกินหมดเลยนะกินหมดเกลี้ยงแน่นอนเพราะเมื่อวานก็หมด เมื่อวานนี้เป็นปลาแซลมอน
หยอง
ปลาแซลมอนหยองกับข้าวบด มับ นะน้องพร้อมยังเดินไม่ได้นะตอนนี้ แต่สนมากคาน
จอมรื้อของ
จอมลื้อ
เออไม่ว่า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 
ว้าว โอ้ว่าไม่ได้เลยดูสิ นี่ครับมีประโยชน์นะมี โอเมก้าสาม
แต่ในข้าวข้าวบดเห็นไหมเขามีแครอทด้วยเนี่ย
ไหน ข้าวบดมีแครอทอ๋อ
อืมก็ว่ามัน
มีมีชิ้นส่วนแครอทมาด้วยแล้วก็เราก็ใส่ฟักฟักทองเพิ่ม
มี อืมอืมอืม
เอา น้องพร้อมครับ มัม น้ำหนักเยอะมากน้องพร้อมแข็งแรง อู้เออหมดแน่ถ้าอย่างเงี้ยไม่เหลือ โอ้ อ่า อ้าม โอ้ตอนนี้ ลื่นปื๊ดเลยแม่ปุ้ยป้อน
เอาน้ำก่อนนะ
อ่าไม่เอาแล้ว ติดคอติดคอ
เอาน้ำซุปซุป
น้ำเปล่า น้ำเปล่าตักใส่ ลื่นๆ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อืม
น้องพร้อมกินเก่งครับ โอเค น้องพร้อม พร้อมครับมานี่ดู ลาเพื่อนๆ พี่ๆ ดูครับ กว่าจะเอา กินข้าวได้ ดู
อืม
สนไหม
กว่าจะป้อน
เพื่อนๆ
จบ
ดูกว่าจะป้อนเสร็จอย่างซนเลยไปนู่นแล้ว ไม่ยอมอยู่กับที่นะตอนนี้กำลัง กำลังอยากรู้อยากเห็นนะฮะคืออยากจะเรียนรู้อะ เดินยืนจับไปเรื่อยนี่น้องพร้อมพร้อมครับหันมาหน่อยสิ น้องพร้อมครับ พร้อม ดูฮะสนมาก น้องพร้อมมากินข้าวก่อนแล้วลูก โอ้ดูสิ
น้องครับจะเดินแล้วไง
จะเดินแล้วจะเดินแล้วยิ้มหน่อย
อ่ะยิ้ม
<laughs> นี่เลยเอ๊ะ
ยิ้มหวานกัน อ่ะยิ้มหวานหน่อย
จะเอ๊ะ เอ้ยมาแล้วมา
อ่ะยิ้มหวานหน่อย
มัม ไหนยิ้มหวานอ่ะพ่อให้ถือโทร
อ่ะยิ้มหวานหน่อย
เคสโทรศัพท์ มัม วาบอืม สนมากเลยฝ่าจะเอากินข้าวได้แต่ละมื้อนะครับอ้าวเละไปแล้วเคสพ่อ ไม่รอด
อ่ำอ่ำอ่ำ
ดูครับ
อ่ำนะ
มัม เอออร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ <laughs> อร่อยนะสิ เกือบหมดแล้วนะครับตอนนี้ นิดเดียวน่าจะหมดถ้วยแน่นอนเพราะน้องพร้อม กินเก่งมาก น่าแจ๊บๆจะไปแล้วไม่ยอมอยู่กับที่ฮะ จะเดินทางอย่างเดียวเลย อ่าน้องพร้อม พร้อมครับ หันมาทางนี้หน่อยลูก
อิ่มแล้ว
บ๊ายบาย อิ่มแล้ว